วันนี้ผมได้ชิมปลาหมอคางดำมานะครับ ซึ่งในรายการเนี่ยผมก็บอกไปว่ามันไม่อร่อยนะครับ ซึ่งมันกินได้ครับ แต่ว่ามันไม่มีรสชาติครับ เนื้อมันจะจืดๆ เนื้อน้อย หนังค่อนข้างจะเหนียว วันนี้เนี่ยพี่ๆที่เป็นตัวแทนชุมชนที่เป็นเกษตรกร มาในรายการเรื่องใหญ่รายวันทางช่องวันเนี่ยสองท่านนะครับเขาบอกว่าโอเคแหละหนทางในการแก้ปัญหาของรัฐบาลเนี่ยล่าสุดเห็นทางคุณธรรมนัสบอกว่าจะรับซื้อในราคากิโลกรัมละ 15 บาท เพื่อเป็นอีกหนึ่งหนทางในการกำจัดมันนะฮะคนจะได้จับมาแล้วก็มาขายใช่ไหมครับ จริงๆพี่เขาพูดในรายการนะฮะว่า 3 โลร้อยแปลว่าโลหนึ่งเนี่ย33 บาทโดยประมาณ คุณธรรมนัสให้เนี่ย15 บาทเองเนี่ยยังไม่ถึงเลยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเขาไม่อยากให้สนับสนุนว่ามันกินได้หรือกินแล้วอร่อยอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาบอกผมว่ามันมีอย่างอื่นที่อร่อยกว่า แล้วตัวปลาหมอคางดำเนี่ยมันเป็น alien species คือปล่อยลงแหล่งน้ำไปเนี่ยมันไปกินสัตว์น้ำชนิดอื่น ตายเรียบเลยครับ กุ้งเกิ้ง หอยปลาชนิดอื่น มันทำให้เกษตรกรเนี่ยอยู่ไม่ได้เจ๊งหมดครับ ซึ่งความรู้สึกผมในรายการคือมันกินได้ แต่มันจืดชืด มันไม่ค่อยอร่อย เนื้อไม่นุ่มไม่หอมอะไรแบบนี้นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ปลาหมอคางดำมันเยอะจริงๆ ปลาหมอคางดำเนี่ยมาในไทยตอนปี 49 ส่วนที่มาที่ไปเนี่ยวันนี้ก็บริษัทยักษ์ใหญ่ก็ออกมาแถลงโต้แล้วใช่ไหมครับ ว่าเขาได้ทำลายทิ้งไปหมดแล้วอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเดิมทีมันแพร่ระบาดในพื้นที่ไม่กี่จังหวัดทั่วประเทศไทย แต่ณขณะนี้มัน 10 กว่าจังหวัดแล้ว แล้วภาพล่าสุดก็คือเข้ามาที่บึงมักกะสันในกรุงเทพมหานครแล้ว ความน่ากลัวคือถ้าปลาหมอคางดำมันแพร่กระจายไปมากกว่านี้เนี่ยลองคิดดูนะฮะว่ามันจะส่งผลกับระบบนิเวศมากน้อยขนาดไหน สัตว์น้ำชนิดอื่นจะอยู่อย่างไร แล้วถ้ามันออกทะเลไปจะเป็นยังไง คือมันจะไปตามแนวชายฝั่ง คือมันอยู่ในน้ำจืด น้ำกร่อย น้ำเค็มระดับหนึ่งได้ มันเก่งจริงๆ แล้วมันก็แพร่พันธุ์เร็วมาก 22 วันออกลูกแล้วฮะ แล้วออกลูกทีหนึ่ง200-300 ตัว นี่คือความน่ากลัวและสิ่งที่เกิดขึ้นกับปลาหมอคางดำนะครับ